สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลินแลนทีวีกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะกลับสู่สถานการณ์ปกติก็คือเป็นการรีวิวสิ่งก่อสร้างของน้องๆที่ส่งมาจากทางบ้านนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะสังเกต background ข้างหลังพี่บุ้งกีดีๆนะ ก็คือบ้านจัดสรรหรือว่าตึกแถวเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ข้างหลังพี่บุ้งกีเนี่ยหลายๆคนก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหม แต่ก็จะมี ID ของน้องอยู่คนนึงนะที่ทำให้พวกเราเข้าไปในบ้านได้นั่นเองค่ะปะเดี๋ยวพี่บุ้งกีจะลอง test ดูก่อนนะ อ้อพี่บุ้งกีเกือบลืมไปเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องพี่บุ้งกีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกีกันด้วยนะคะ แล้วผลงานชิ้นแรกของวันนี้นะคะ เป็นผลงานของน้องฟีฟ่าค่ะ แฟนคลับพี่บุ้งกีคนใหม่นั่นเอง เราลองไปเคาะประตูแต่ละบานกันดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะเข้าไปในประตูได้ไหม พี่บุ้งกีก็จะลอง test ดูแค่ประมาณ2หลังนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดทุกหลังนี่ ไม่ไหวเวลานานแน่ๆเลยเนี่ยหลังแรกก็เข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูหลังที่2นะคะ หลังที่2จะเข้าได้หรือเปล่าเอ่ย หลังที่2ก็เข้าไม่ได้ค่ะ ปะค่ะงั้นพวกเราก็อย่ารอช้านะใส่ ID บ้านของน้องฟีฟ่ากันเลยดีกว่า นี่เลย นี่ก็เป็น ID ของน้องฟีฟ่านะคะ หอเล็กๆสำหรับอยู่คนเดียว ไม่เล็กแล้วมั้งน้องฟีฟ่าหลังนึงเลยนะ เบ้อเริ่มเลยพี่บุงกีว่ามันใหญ่นะ <laughs> นี่จะอยู่ข้างๆกันเป็นไงทุกคนเห็นไหมเห็นความคล้ายคลึงกันไหมคะ ก็เกือบมีจุดที่ไม่เหมือนแค่นิดเดียวเองนอกนั้นถ้าเกิดว่าไม่สังเกตมากก็เหมือนเลยนะ ตอนแรกพี่บุ้งกีเห็นก็คิดว่าเป็นแถวเดียวกันเลยแหละ และนี่ก็เป็นภายในนะทุกคน แต่พี่บุ้งกีไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ ที่แบบมีตัวละครตอนรีวิวมันเหมือนกับว่าเราบังสิ่งของที่เรากำลังรีวิวอยู่พี่บุ้งกีก็ขอปิดตัวละครออกไปก่อนนะ นี่เลยเปิดประตูเข้ามาขวามือก็จะเป็นที่นั่งรับแขกค่ะ แล้วก็จะมีมุมต้นไม้ด้วยนะ ส่วนซ้ายมือก็จะมีทีวี แล้วก็ทางนี้เลยค่ะ มุมโปรดของพี่บุ้งกีไม่เป็นไรนะคะสำหรับบ้านน้องฟีฟ่าได้กินส้มก็ยังดีค่ะ ชุ่มคอ <laughs> นี่หน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ มองวิวข้างนอกได้ชัดเจนเลย ส่วนห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี้เป็นกระจกเหมือนกันนะคะ ทะลุบันไดเลยแหละ <laughs> โอเคปะ เราขึ้นชั้น2ไปเลยดีกว่า ชั้น2ก็จะมีอะไรน่าดูเหมือนชั้นแรกหรือเปล่า นี่ขึ้นบันไดมาชั้น2นะคะ ก็จะเจอตรงนี้เลย มุมนี้ก็เตียงนอนค่ะ น้องฟีฟ่าคะ ถ้าเกิดว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องจริงๆ พี่บุ้งกีขอชมจากใจจริงเลยนะคะว่าสวยมาก แต่พี่บุ้งกีบอกเลยนะสำหรับทุกคนหรือคนที่กำลังดู น้องๆที่กำลังดูคลิปพี่บุ้งกีอยู่ตอนนี้ พี่บุ้งกีขอให้เป็นผลงานของตัวเองนะ เพราะว่าเราจะได้ภูมิใจเนาะ เราต้องไม่แอบเอาผลงานของคนอื่นมาแอบอ้างเป็นของตัวเองเด็ดขาดนะ เพราะมันดูไม่น่ารักเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ นี่ในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นมุมที่มองจากระเบียงเข้ามาในห้องเรานะ เป็นไง สวยไหมคะผลงานของน้องฟีฟ่า โอเค สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ ID ของน้องฟีฟ่านี่เลยนะคะ ID ก็ขึ้นตามนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับเพื่อนด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าผลงานของเพื่อนสวยมากๆเลย โอเคค่ะ เราไปกันที่หลังที่2กันเลยดีกว่าค่ะ หลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านสวยริมชายหาดนะคะ วิวดีเชียวละค่ะ เป็นผลงานของน้องต้นหอมค่ะ คนนี้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาไปดูภายในบ้านว่าสวย สวยไม่ต่างกับด้านนอกเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลย และนี่ก็จะเป็นภายในบ้านค่ะ ขวามือก็มีรูปภาพหมีตัวเบ้อเริ่มเลยนะ ส่วนซ้ายมือก็มีมุมนั่งเล่นเล็กๆด้วย นี่ก็เป็นมุมโปรดของพี่บุ้งกี่ค่ะ มุมครัวนั่นเอง โอ้โห กำลังคอแห้งไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ยังอิ่มส้มอยู่เลย <laughs> ฝืนใจพูดนะ โอ้โห ชั้นวางแก้วกับจานเหมือนมากๆเลยค่ะ เหมือนจริงมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ น้องต้นหอม ส่วนมุมทางนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นน่ารักน่ารักนะคะ โอ้โห มีการดัดแปลงเอาส้มแมนดารินมาเป็นรูปภาพด้วยนะทุกคน สวยจังเลยค่ะ และมุมทางนี้ก็เป็นมุมห้องน้ำค่ะ กว้างเชียวค่ะห้องน้ำ รีวิวง่ายนะกว้างๆเนี่ย โอ้โห มีเครื่องซักผ้าทำเองด้วยนะคะ น้องต้นหอมเก่งจังเลยค่ะ นี่เลยมีห้องใต้บันไดด้วยนะคะ น่าจะเป็นห้องเก็บของด้วยค่ะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะเนี่ย นี่เป็นไงทุกคนผลงานของเพื่อนเรา โอเค เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาขึ้นไปชั้น2แล้วนะ ชั้น2นี้เลย ขวามือก็เป็นมุมไม้ประดับเล็กๆภายในบ้านนะคะ สวยจังเลย แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ค่ะ มีทีวีแล้วก็มีมุมนั่งดูทีวีด้วย แล้วก็มีตัวเดิมค่ะ ตามขึ้นมาถึงข้างบนเลย <laughs> หยอกๆนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูห้องนอนกันเลยดีกว่า โอ้โห ตู้เสื้อผ้านี้ก็สวยสมจริงมากๆเลยค่ะ น้องต้นหอมสวยมาก ไม่แพ้ต่างชาติเลยนะคะเนี่ย โอ้ แล้วก็มีหมีอีกตัวหนึ่งด้วย ถ้าตื่นงัวเงียงัวเงียขึ้นมาเจอหมีทำไงเนี่ย ตกใจไหม <laughs> นี่เลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอระเบียงนั่นเองค่ะ มองออกไปเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองซากุระเลยนะ แล้วก็ยังมีวิวของชายหาด แล้วก็เสียงของทะเลเบาๆ นี่เลยอยู่ทางด้านขวามือ ทำเลดีค่ะน้องต้นหอม สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ ID ของน้องต้นหอมนี่เลยนะคะ ID พี่บุ้งกี่ก็วางไว้ให้ตามนี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับเพื่อนด้วยนะคะ ว่าบ้านเพื่อนสวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่หลังถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานของน้องไม้นะคะ พี่บุ้งกี่ขอเดาชื่อเอาเองนะ เพราะว่าชื่อ ID มันเป็น MIND ความจริงพี่บุ้งกี่ก็อนุโลมหลายคนนะที่ไม่ทำตามกฎ เพราะว่าพี่บุ้งกี่ขอวางกฎไว้ตรงนี้เลยนะว่า การที่จะให้พี่บุ้งกี่รีวิวสิ่งก่อสร้างให้ น้องๆต้องแนบชื่อเล่นด้วยทุกครั้งค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะพี่บุ้งกี่บางคนพี่บุ้งกี่อาจจะตัดสิทธิ์นะ โอเคนะ ต่อไปนะใส่ ID แล้วก็ชื่อเล่นด้วยนะคะทุกคนปะค่ะเรามาดูกันที่ ID ของน้องไม่ใช่สิ เรามาชมผลงานของน้องไมค์กันเลยดีกว่า ใช่ชื่อน้องไมค์หรือเปล่าเอ่ย พี่บุ้งกี่อ่านตาม ID นะ โอเค หลังจากที่บินรอบๆพี่บุ้งกี่ก็ไม่เห็นประตูนะ แต่พี่บุ้งกี่เห็นวิธีเข้าแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเข้ากันเลยนะทุกคน ก็คือ การที่เราไปใกล้ๆไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่นอนที่เขามีไว้ให้เนี่ย แล้วก็กดนอนลงไป แล้วก็กดลุกขึ้น เราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แหละ ส่วนทางนี้ก็เป็นประตูเข้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้พี่บุ้งกี่ก็คือเวียนหัวมากเลยน้องไมค์ ก็คือพี่บุ้งกี่ไม่ค่อยถนัดรีวิวสิ่งก่อสร้างที่แบบเป็นที่แคบๆ ก็คือบ้านหลังนี้สวยมากนะ สวยมากจริงๆ ถ้าเป็นผลงานของน้องจริงๆนะ บ้านหลังนี้คือสวยมากๆเลย คือตกแต่งละเอียดมาก ก็คือไม่มีส่วนเกินส่วนขาดหรือว่าส่วนโผล่ของระเบียงมาให้เห็น เอ้ยไม่ใช่สิ ส่วนโผล่ของสิ่งก่อสร้างส่วนเกินน่ะ ก็คือไม่มีตรงไหน เป็นส่วนเกินให้เราเห็นเลย โอเค มันแคบน่ะ มันแคบแล้วทำให้พี่บุ้งกี่รีวิวยากมากเลยบ้านหลังนี้ แต่มุมตรงนี้พี่บุ้งกี่นำเสนอเลยนะ มุมห้องน้ำ <laughs> ชอบกว่าห้องครัวอีกของบ้านหลังนี้นะ ว่าห้องน้ำสวยมากๆเลย ดูสิทุกคน เห็นด้วยกับพี่บุ้งกี่ไหม และดูตรงอ่างอาบน้ำนะ ทุกคนลองสังเกตตรงอ่างอาบน้ำนะ ก็คือจะมองเห็นวิวด้านล่างด้วย เป็นไงล่ะ แช่น้ำเพลินกันเลยไหมล่ะทุกคน แล้วน้องก็ตกแต่งภายในห้องน้ำได้สวยมากด้วยนะ นี่เป็นไง มีมุมฝักบัวด้วยนะ แล้วก็ไม่กระจายด้วยนะ เพราะฝักบัวอยู่ในห้องด้วย เป็นไงล่ะ โอเค สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวบ้านของน้องใหม่ ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ สวยมากๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หลังถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่กำลังใส่ ID บ้านหลังถัดไปนะ มีชื่อเจ้าของเรียบร้อยด้วยนะ อีวา แล้วก็นามสกุลอะไรสักอย่างน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะว่าน้องคนนี้แอบเอาบ้านของชาวต่างชาติมาให้พี่บุ้งกี่ช่วยรีวิวเป็นบ้านของตัวเองนั่นเอง หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่บุ้งกี่รู้ได้ยังไง ก็คือบ้านหลังนี้ก็ผ่านหูผ่านตาพี่บุ้งกี่บ่อยมากๆ เป็นห้องใต้หลังคาของบ้านโฮมเกิร์ล แล้วก็มีอยู่ช่องหนึ่งก็คือช่องนี้นะ น้องเขาก็ได้รีวิวไปเมื่อ 7 เดือนที่แล้ว ก็คือมันไม่ค่อยดีนะคะสำหรับการที่เราเอาบ้านคนอื่นมาเป็นบ้านของตัวเองเนาะ น้องๆคนอื่นก็อย่าเลียนแบบนะคะ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยจริงๆ โอเคค่ะ พี่บุ้งกี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะสำหรับบ้านหลังนี้นะ อย่าหาทำกันนะทุกคน โอเคค่ะ น้องนาซูฮาจ๋าเจ้าของคอมเมนต์นี้นะ ID ของน้องเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็น ID ของน้องคนนี้นะ ก็คือน้องปั่นพี่บุ้งกี่อ่ะ น้องมาปั่นโดยเฉพาะเลยก็คือ ID 3456789 ID นี้มันไม่มีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็น เอาเป็นว่าพี่บุ้งกี่จะหาเวลาว่าง สอนทำบ้านแบบเบื้องต้นแล้วกัน บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักที่ทำง่ายๆ เนาะ น้องๆจะได้รู้ว่าตรงนี้เอาจากตรงนี้ แล้วก็ไอเทมนี้เอาจากตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวพี่บุ้งกี่มาสอนนะ โอเคค่ะทุกคนก่อนจากกันนะ อย่าลืมนะเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย